ในวันที่คุณเป็นฝ่ายกระทำ คุณก็คงไม่รู้สึกอะไร นอกจากกูสะใจกูได้ระบาย แต่ถ้าในวันหนึ่งมึงกลับเป็นฝ่ายโดนกระทำบ้าง เชื่อเถอะว่ามึงเองก็ไม่ชอบ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่ผ่านมาอลเวงกันไม่น้อยเลยนะคะในเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะหลังจากมีการแต่งตั้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 14 กันไปล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางจอนนี่มือปราบเองนะคะก็ได้มาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยค่ะหลังครั้งหนึ่งเคยเป็นลูกน้องของบิ๊กต่อนะคะซึ่งทางด้านของจอนนี่ก็มาการันตีว่าบิ๊กต่อนั้นเป็นคนดีจริงๆและมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จอนนี่บอกว่าบิ๊กต่อได้ช่วยเหลือเขามานะคะจนเขาเนี่ยจำจนวันตายเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังจากจอนนี่กันดูค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการแต่งตั้งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือผบตร.คนใหม่โดยที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานมีมติ 9-1 งดออกเสียง 2 เห็นชอบให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.ดำรงตำแหน่งผบตร.คนที่ 14 โดยมติ 9-1 ที่ให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก้าวสู่ตำแหน่งผบตร.ล่าสุดจอนนี่มือปราบอินดี้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเล่าถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยได้ร่วมงานกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลยืนยันว่าท่านเป็นคนดีจริงๆความตอนหนึ่งว่า ผมมีผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งที่ผมเคยร่วมงานกับท่านผมสัมผัสกับท่านมานานตั้งแต่สมัยท่านมีตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับของผมเราทำงานร่วมกันลุยกันมาด้วยกันผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันเอาเป็นว่าถ้าดีลูกน้องรักหากไม่ดีไม่พูดถึงไม่ใช่จะมาอวยกันเล่นๆไม่ใช่วิถีของผมแกปกครองลูกน้องแบบพี่แบบน้องมาโดยตลอดไม่เคยฆ่าลูกน้องมีแต่คอยบอกคอยเตือนคอยสอนพร้อมช่วยเหลือใครไม่เคยสัมผัสแกไม่รู้จิตใจแกหรอก ผมกับแกเราห่างเหินกันมาสักพักด้วยตำแหน่งของผมที่ได้ย้ายกลับมาบ้านแต่แกก็ยังคอยเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกับผมอยู่เรื่อยๆเรารู้มือกันสำหรับผมแกคือคนดีมากๆเพราะอะไรหรอก็เพราะผมสัมผัสมายาวนานไงครับมีครั้งหนึ่งลูกสาวผมอุบัติเหตุหนักไม่เห็นมีผู้บังคับบัญชาผมหน้าไหนเลยจะโทรมาเป็นห่วงผมครอบครัวลูกน้องเช่นผมแต่มีสายหนึ่งคือแกโทรมาในเวลาวิกฤตของลูกน้องบอกว่าเอ็งมีอะไรจะให้เราต้องช่วยไหมจอนนี่คำคำนี้ผมจำจนวันตาย และผมก็ยังคงเชื่อว่าคนที่ได้สัมผัสแกเช่นผมก็จะได้รับความรักความเมตตาจากแกเช่นผมแน่นอน มาวันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากทำงานด้วยกันตั้งแต่รองผู้กำกับจนวันนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนายมาวันนี้นายคือว่าที่ผบ.ตร.แล้วสำหรับผมนายคือคนดีครับเพราะผมสัมผัสแกมาหมดแล้วเลยพูดได้เต็มปากผมและครอบครัวผมขอแสดงความยินดีกับนายนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผบ.ตร.ผมขอเวลาให้ลูกพี่ผมได้ทำงานก่อนนะครับเชื่อเหอะครับคนนี้เขาคือคนดีคิดดีทำดีอยู่ตลอดเวลาผู้ใต้บังคับบัญชาและประชาชนอบอุ่นใจได้แน่นอนยินดีด้วยครับนายคนนี้ดีจริงผมการันตีนายไม่เล่นเฟซให้นายมาเห็นเองปล.นายอย่าสั่งขังผมนะครับผมมันอินดี้ไปหน่อย นอกจากนี้จอนนี่ยังได้เคยอัดคลิปเตือนสติโซเชียลเอาไว้ความตอนหนึ่งว่าฝากถึงน้องๆไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นที่รองรับอารมณ์ของใครทั้งนั้นคนเรามีหัวใจมีความรู้สึกมีอารมณ์โกรธเหมือนกันทั้งนั้นคุณโกรธคุณไม่พอใจคนอื่นก็เหมือนกับคุณนั่นแหละในวันที่คุณเป็นฝ่ายกระทำคุณไม่รู้สึกอะไรนอกจากกูสะใจกูได้ระบาย
ฝากถึงน้องๆไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นที่รองรับอารมณ์ของใครทั้งนั้น คนเรามีหัวใจ มีความรู้สึก มีอารมณ์โกรธเหมือนกันทั้งนั้น คุณโกรธ คุณไม่พอใจ คนอื่นก็เหมือนกันกับคุณนั่นแหละ ในวันที่คุณเป็นฝ่ายกระทำคุณก็คงไม่รู้สึกอะไร นอกจากกูสะใจกูได้ระบาย แต่ถ้าในวันหนึ่งมึงกลับเป็นฝ่ายโดนกระทำบ้าง เชื่อเถอะว่ามึงเองก็ไม่ชอบ ก็ไม่โอเค อย่าทำในสิ่งที่มึงไม่อยากให้คนอื่นทำกับมึง ก่อนจะทำอะไรลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราโดนทำแบบนั้นบ้าง เราเองจะรู้สึกยังไง ใจเขาใจเราไอ้น้อง พี่ฝากไว้ให้คิด
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผบ.ตร.คนใหม่คนที่ 14 ด้วยค่ะก็อย่างที่ทางจอนนี่มือปราบได้บอกไว้นะคะขอให้ท่านได้ทำงานนะคะได้แสดงฝีมือกันก่อนค่ะเพราะว่าผลงานทุกอย่างนั้นก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองค่ะหากคุณผู้ชมอยากจะติดตามข่าวสารในรอบวันก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ทีมข่าว STALKER กันค่ะ